สวัสดีครับวันนี้ผมไอซ์นะครับจาก Mazda by Ice Mazda พระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์เดี๋ยววันนี้จะมาพาชม Mazda สาม นะครับเป็นตัวสี่ประตูตัวซีดานสีดำข้างหลังไอซ์นี้ นะฮะ คันนี้แต่งหล่อดุๆเลยเดี๋ยวจะดูพาไปดูกันว่า Mazda สาม สี่ประตูสีดำตัวท็อป Jet Black สีดำพิเศษของ Mazda แบบนี้ที่เป็นประกายเพชรแต่งชุดแต่ง Extreme ครับแล้วก็กระจังหน้าสีดำเพิ่มเติมคันนี้มีเคลือบแก้วด้วยจะฉ่ำเงาหรูหราดุดันขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมกันครับ อันนี้พามาชมในส่วนของด้านนอกกันก่อนนะครับด้านนอก มาสด้าสาม สี่ประตูสีดำก็จะออกมาประมาณนี้แต่จริงๆอะครับตัวกระจังหน้าสีดำของเขาเนี่ยถ้าเดิมๆตัวสี่ประตูนะครับมันจะเป็นสีโครเมียมอันนี้คุณน้ำ สั่งติดตั้งคิ้วสีดำเพิ่มเติมนะครับส่วนชุดไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ Adaptive แอล อี ดี Headlamp ให้อยู่แล้วคันนี้ เสริมหล่อด้วยชุดแต่งรอบคัน Extreme สีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นการต่อชายลงมาแบบนี้ ยี่ห้อ Extreme แบบนี้นะครับ อ่า พอมันจะเป็นรถสีดำกระจังหน้าดำเนี่ยมันก็จะดุๆแบบนี้เลย พามาดูในส่วนของมุมด้านข้างกันต่อ อ่านี้ด้านข้างสำหรับสี่ประตูคิ้วขอบประตูโครเมียม ด้านบนนะครับก็จะลากยาวขึ้นไปแบบนี้เลยจะไม่เหมือนตัวห้าประตูเพราะตัวห้าประตูคิ้วโครเมียมเขาอะ จะอยู่ด้านล่างนะครับอย่างเป็นแบบตัวนี้นี่อันนี้ห้าประตูสีแดงโซเลสสีนี้เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเดี๋ยวเรากลับมาดูสีดำกันต่อนะครับ สำหรับลูกค้าบางท่านชอบความหรูหราแบบรถซีดานสี่ประตูแบบนี้แต่อยากให้มันดุดันมากขึ้นสามารถแต่งสเกิร์ตเข้าไปเพิ่มเติมแบบนี้ได้พร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะครับส่วนล้อแม็กเนี่ยเป็นสิบแปดนิ้วสี่ประตูจะเป็นลายนี้สีสว่างนิดนึงนะครับ ในอนาคตเราเอาไปเปลี่ยนแม็กสีดำคุมโทนให้ได้เข้มกว่านี้ได้นะฮะ อันนี้ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้าง ก็จะต่อชายล่างมาแบบนี้นะครับ ลากยาวไปด้านข้างซ้ายขวาทั้งคันเลยครับสำหรับคันนี้ไอได้ติดตั้ง สติกเกอร์กันรอยเบ้ามือจับประตูให้ทั้งคันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อันนี้เป็นตัวท็อปเสาตรงกลางเขาจะเป็นเสา piano black ก็ได้ติดตั้งสติกเกอร์ใสกันรอยไปให้คุณน้ำเรียบร้อยด้วยนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของภายนอกด้านหน้าด้านข้างกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ ตัวชุดแต่ง Extreme ตัวนี้ สำหรับ สี่ ประตูก็จะมีชิ้นสปอยเลอร์ตูดเป็ดอันเล็กๆนี่ อ่าเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เป็นสเกิร์ตด้านหลังจะออกมาเป็นท่อไอเสียคู่จากโรงงานมาให้เลยจริงๆแบบนี้จากโรงงานแล้วนะครับ แต่ว่าเขามีการต่อชายสเกิร์ตลงไป แล้วก็พอติดสเกิร์ตนะครับ ทาง Extreme ต้องติดท่อไอเสียให้มันยื่น balance กับตัวสเกิร์ตหลังให้ด้วย ฮะตัวชิ้นกลางก็จะเป็นขีดเส้นนะครับ คล้ายๆ diffuser นะครับ ออกมาให้แบบนี้ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวไอ้พาไปดูภายในกันต่อว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับ ก็คันนี้จริงๆที่ลูกค้าเห็นในวิดีโอสีดำเงาฉ่ำขนาดนี้ ต้องขอบคุณตัวร้าน G2C นะครับ ตัวเคลือบเซรามิกนะครับ อันนี้คุณน้ำซื้อแพ็กเกจเป็น สอง ปีเพิ่มเติมไป นะครับ ใครอยากออกรถแล้วเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วเพิ่มเติมยังไงติดต่อไอมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อด้านล่างไว้ให้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ เปิดประตูมาปุ๊บ อ่า ตัวนี้จริงๆแล้วไอติดสติกเกอร์กันรอยตัวสันตัวนี้ให้ด้วยนะ เป็นสติกเกอร์กันรอยใส แต่คุณน้ำสั่งติด scuff plate สแตนเลสมาด้าสามเพิ่มเติม คือตัวนี้มันจะได้เรื่องความสวยงามแล้วก็กันรอยได้นิดหน่อย แต่ว่าเวลาส้นเท้าเราโดนตรงขอบประตูเนี่ย ส่วนมากจะโดนตรงสัน ไอก็เลยติดสติกเกอร์กันรอยใส ไว้ให้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยติด scuff plate ทับเข้าไปอีกทีนึง มาดูในส่วนของแผงประตูมาด้าสามตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียง Bose อยู่แล้วนะครับ สิบสอง ตำแหน่งสำหรับตัว Top SP นะฮะ เป็นเครื่องเสียง High End เราคุ้นชื่อนี้กันอยู่แล้ว เครื่องเสียง Bose แล้วก็แผงสวิตช์กระจกคอนโซลต่างๆของ Mazda สาม ตัวนี้มันจะเป็น piano black ให้ความดำเงาหรูหราหมดเลย แต่ใช้งานจริงอ่ะมันจะเป็นรอย ขนแมวแล้วมันจะทำให้รถเราดูโทรม อันนี้ไอ้ก็ติดติ๊กเกอร์กันรอยใสไปให้ด้วย รวมถึงขึ้นมาในรถเสร็จปุ๊บ อ่า เปิดสวิตช์ไฟก่อน อันนี้เรือนไมล์เรือนไมล์ตัวเนี้ย ก็เป็นกระจกใสอยู่ด้านนี้นะครับเผื่อเราไปล้างรถเพื่อความสบายใจให้น้องที่ร้านล้างรถอ่ะเขาเช็ดและปัดเรือนไมล์เราได้อย่างสบายใจไม่เป็นรอยแน่นอนเพราะว่าติดสติ๊กเกอร์ใสกันรอยให้เหมือนกันนะครับจอกลางเช่นกัน อันเนี้ยมันสัมผัสไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่บางทีเราเอาของของไปวางตรงเนี้ย มันจะได้ไม่ขูดจอเป็นรอยนะครับ ฐานเกียร์ก็เช่นกันทุกส่วนที่เป็น piano black แบบเนี้ย อ่าไอจะติดสติ๊กเกอร์ใสกันรอยให้ทั้งหมดนะครับ อ่าเรามาดูกุญแจ Mazda สาม gen ใหม่ตัวนี้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วมีอะไรอีกคันนี้คันนี้ได้ติดตั้งกล้องหน้าของแท้ Mazda เพิ่มเติมเข้าไป นะครับบันทึกกล้องบันทึกหน้ารถคือกล้องอ่ะอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดกล้องรอบคันตรงนี้ให้ดูก่อนฟึบ อ่าคือกล้องรอบคันตัวนี้เดินหน้าถอยหลังเขาจะเป็นกล้องเอาไว้ให้เราดูอยู่แล้วแต่มันไม่ได้บันทึกเหตุการณ์ เราก็ติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ของ Mazda แท้เพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยนะครับ อ่ามาดูในส่วนของภายในคร่าวๆของ Mazda สาม รถที่เขาบอกว่า วัสดุภายในหรูหราดูดีที่สุดในราคาล้านต้นๆล้านสองประมาณนี้อันนี้ให้ผู้ชมตัดสินใจเองนะครับว่าราคาล้านสองได้ความหรูหราประมาณนี้โอเคคุ้มค่าเงินหรือเปล่าสำหรับรถซีดานไซส์กลางเครื่อง สองพัน นะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเลย เบาะหนังของ Mazda สามเขาจะไม่ได้ดำสนิทนะจริงๆแล้วอ่ะตัว มันจะเป็นหนังเจาะรูแล้วในรูเนี่ยเขาจะออกสีแดงๆส้มๆนะครับเป็น เป็นความตั้งใจของ Mazda ที่เลือกวัสดุเบาะหนังแบบนี้แล้วก็ตัดสีอมน้ำตาลอมแดงให้มันมีมิติขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัยรถระดับนี้หุ้มหนังให้อยู่แล้วคอนโซลอาสวิตช์ต่างๆเขาออกแบบมาให้อย่างดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องเรื่องออปชันฟังก์ชันไหนอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากวันนี้จะพามาดู Mazda สาม ตัว เอส พี สีดำนะครับสีดำ Jet Black ของดำ Mazda จะเป็นดำประกาย เวลาเจอแสงแล้วมันจะสะท้อนประกายขึ้นมาแบบนี้นะฮะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นรีวิว Mazda สาม ตัวซีดาน สีดำ ชุดแต่ง Extreme คิ้วกระจังหน้าสีดำ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมใช้งานแบบนี้ไปเลยนะครับ ออกจากโชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์ใครสนใจ Mazda ทักไอซ์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไอซ์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรสวยๆดีๆ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ